เออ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 แป๊บหนึ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดี <coughs> ไม่ได้เจอกันนานครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็มีโอกาสว่างๆ ขึ้นมาสวัสดีแล้วก็ กดเล่นๆกันนะครับ อีกประมาณน่าจะประมาณสักสามสิบนาทีพอละนะครับ <laughs> นะ เออ สวัสดีพี่พิสมัยครับ สบายดีนะพี่ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่สมพิษสวัสดีพี่ตองนะครับ หายไปนาน สวัสดีพี่หน่อยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่เล็กอ่างทอง สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับพิทยาสวัสดีครับ หายไปไหนมา ไม่ได้ไปไหนพี่ทำงานทำการอยู่นี่แหละพี่ <laughs> นะ สะดวกก็ขึ้นมานะครับ ก็ กิจกรรมก็เหมือนเดิมครับ เด็กๆก็ เริ่มมาซ้อมเสาร์อาทิตย์กันนะครับ ก็ เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นเช้าเย็น ส่วนวันอาทิตย์ก็จะมีตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะครับนะครับ เป็นหน้าฝนแล้วนะครับ สนามหญ้าก็หารถไถไม่ได้ ก็เลยต้องซ้อมตรงนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่หวานใจใช่ไหมครับ <laughs> ครับนี่ครับก็เริ่มฝึกซ้อมกันเหมือนเดิมครับ เด็ก เก่าก็ไปเรียนหนังสือกันหมดแล้วครับ เด็กใหม่ก็เริ่มเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆครับก็ อยู่แถวบ้านเราเนี่ยนะครับ ที่จะมาช่วย กัน ในการฝึกซ้อมนะครับนะ สนามหญ้าฝั่งหนึ่งก็เขียว ได้ที่แล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็นั่นแหละครับ น่าจะมาสักอาทิตย์หน้าก็จะได้ลงหญ้ากันได้เลิกแล้วนะครับ เพราะว่าเข้าสู่หน้าฝนเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาสดใส ครับ สวัสดีครับ ก็พามาดูกิจกรรมไม่มีอะไรมากครับ ก็เด็กๆก็เริ่มมีส่วนหนึ่ง ที่มาใหม่นะครับ แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็ไปเตะบอล สิบห้า ปี สิบสี่ ปีกันเกือบหมดแล้วนะครับ นะครับ ยังซ้อมเหมือนเดิมยังอยู่ที่เดิมยังคง มีการฝึกซ้อมสำหรับเด็กๆเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้กิจกรรมที่ทำมาก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนก็ ทำอยู่ตลอดครับ ต่อเนื่องมาเป็นปีที่สามนะครับ <laughs> นะคือไม่คือไม่ต้องห่วงว่ามันแสวงหายไปแล้วสนามมันจะยังอยู่ไหม อะคาเดมี่อยู่ไหมอยู่เหมือนเดิม อยู่เหมือนเดิมไม่ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับนะครับ แล้วก็อยู่กับเด็กๆ แล้วก็อยู่กับเรื่องกับราวที่เป็น อะคาเดมี่ต่างๆนะครับนะ <laughs> นะก็ยังคง อืม โอ้ครับครับครับพี่ตุ้มครับโอเคครับ ยังคงฝึกซ้อมและก็ยังคงมีเด็กๆในหมู่บ้านมารวมตัวกันเหมือนเดิมแหละนะครับนะนะอืมเดี๋ยวสนามทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆปรับปรุงค่อยๆทำกันไปนะครับ ตามวิถีของเรานะครับนะเด็กก็ปีนี้ก็หายไปก็เกือบประมาณเกือบๆถึงประมาณเกือบ น่าจะถึงประมาณเกือบสิบยี่สิบคนนะครับ แต่ไปในทางที่ดีก็คือไปไปตามแนวทางฟุตบอลก็ หก คนนะครับ ตามแนวทางฟุตบอลก็ หก คน บางส่วนก็เลิกซ้อมเลิกลาแล้วก็ไม่มาเตะก็มีนะฮะก็คือเด็กกลุ่มเด็กกลุ่มเสี่ยงที่ผมคิดไว้อยู่แล้วว่า เขาน่าจะอยู่กับเราไม่นานนะครับ พยายามประคบประหงมพยายามพยายามเอ่อเลี้ยงดูปูเสื่อพยายามคุยพยายามเอ่ออ้อนไว้ออดอ้อน แต่ก็ไปตามวิถีเขานะครับ ก็หายไปประมาณเกือบเกือบเกือบสิบคนนะครับ ก็พี่มะขามสวัสดีครับพี่ พี่รวมพรสวัสดีครับนะครับ ก็หายไปเกือบสิบคนที่ไม่ได้ไปในแนวทางของฟุตบอล ก็ช่วยไม่ได้ เราได้แค่นี้นะครับ เราประคบประหงมเราดูแลเราทำทุกอย่างแล้ว แต่น้องเขาไม่อยู่ด้วยก็คงต้องต้องปล่อยไปตามวิถีของวัยรุ่น วิถีของเอ่อเด็กที่เขาไม่ไม่อยากไม่อยากมาทางนี้อะนะครับนะครับ พอดีดึงดึงมาแล้ว แต่เขาไม่มาก็ก็ต้องทำใจก็มีรุ่นใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ก็รู้สึกดีใจอะนะ ดีใจว่ามันมีตัวตายตัวแทนทดแทนมา บางคนก็หายไปปีหนึ่งบางคนก็หายไปเป็นเกือบ สี่ห้า เดือนอย่างเงี้ย ก็มากลับมาซ้อมใหม่นะครับ ก็มาตอนไหนก็ต้อนรับตอนนั้นแหละนะครับนะมันเป็นสนามของเด็กๆเขานะครับอืม ใช่ครับนะเราเราเต็มที่แล้วพี่เราไม่มีเราเราไม่ได้มีอะไรมากมายเราเราก็เต็มที่เลี้ยงดูปูเสื่อ เอ่อ มีรายการเราก็ไปส่งนะครับนะแต่รั้งเขาเรียกว่ารั้งไม่อยู่ เมื่อรั้งไม่อยู่ก็ต้องปล่อยไปตามวิถีนะครับ เด็กๆกลุ่มนี้ก็จะมาเรื่อยๆครับนะฮะก็นะฮะ เด็กๆผู้หญิงก็เนี่ยอันนี้ก็หายไปเกือบประมาณ ห้าหก เดือน ก็กลับมาครั้งก็ก็ก็รู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยเขาก็ยังมาซ้อมบอลยังอยู่ในในในการดูแลยังอยู่ในสายตาของเราอยู่นะครับ ตอนนี้เหลือกี่คนมันก็เหลือ สามสิบสี่สิบเหมือนเดิมแหละพี่มะขาม มันก็เหลือเหมือนเดิมเลยพี่ก็มาเติมเนี่ยพี่เห็นไหมตัวเล็กๆเนี่ย เห็นไหมนี่นี่มันก็มาเติมกันเรื่อยๆพี่เห็นไหมนี่เห็นไหม เนี่ยมันก็มาเติมกันเรื่อยๆเนี่ยมันก็ มันก็มาเติมกันเรื่อยๆพี่มัน มันไม่ได้หายไปคือบางส่วนที่ที่คิดว่ามันหายไปแต่มันก็มาเติมเรื่อยๆพี่มันก็มาเรื่อยๆครับมันก็มาเรื่อยๆ มันก็มาแบบ เข้าเข้าออกอ่ะเออ เราก็ไม่ได้บังคับไงพี่มันก็นี่แหละฮะแต่ว่าเด็กใหม่ๆมันก็มาเติมเรื่อยประมาณสักเกือบประมาณเก้าปีสิบปีสิบเอ็ดปีก็ค่อยๆค่อยๆมาเติมค่อยๆมามาเพิ่มมามามาไอมาเสริมกันไปนะมัน มันไม่ได้แบบ ไม่มีคนเลยนะมันก็มาเรื่อยๆนะอืมมันก็มาเรื่อยๆนะเรา คืออย่าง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 น้อยที่ผมเคยคุยว่าถ้าเกิดพ่อแม่ ครอบครัวผลักดันนะพี่นะ เออพยายามบังคับหน่อยนะคือแบบประมาณว่าถ้าเกิดลูกมาซ้อมก็ไม่ได้ปล่อยตามยถากรรมนะอยู่ในการดูแลถ้าเกิดว่ามามาซ้อมวันไหนไม่มาซ้อมก็บังคับมันมาหน่อยอ่ะ มันก็จะอยู่ใน ในเขาเรียกว่าอะไรใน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 ระบบ แต่ถ้าเกิดวันไหนมันแบบมาบ้างไม่มาบ้างก็ช่างแต่มันจะไปไหนมาไหนผู้ปกครองไม่ค่อยสนใจก็ปล่อยปละละเลยเหมือนไม่ได้ค่อยได้ช่วยกันมีแต่เรามีแต่เราที่ช่วยผลักดันแต่ผู้ปกครองไม่ไม่ไม่ช่วยผลักดันด้วยอ่ะ มันมันก็เป็นอีกแนวหนึ่งเห็นไหมเหมือน iPhone เนี่ยเนี่ย พอถึงเวลาแม่เขาก็จะมาส่งเนี่ยอันนี้คือเขาใส่ใจ เขาใส่ใจเขาดูแลเนี่ยเขาก็จะมาส่งนะ บางส่วนพ่อแม่เขาไม่มาส่งเขาบอกไปไหนไปสวนไปซ้อมบอลที่อะคาเดมี่มันก็จะมีคนมันก็จะมีคนมาเรื่อยๆเห็นไหม เออเห็นน้องเสื้อ ฟ้าฟ้าไหม นี่ครับตัวสูงสูงเห็นไหมครับ สูงหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหกสิบหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดละนะครับปีหน้าก็จะไปที่โรงเรียนกีฬาลำปางไปเพิ่มเติมกับไอ้แอนไอ้เตยกู้ไก่ อันนี้เราส่งไปปีที่ปีที่สามแต่ว่าเราส่งไปสี่คนแล้วครับเนี่ยคนที่สี่จะไปปีหน้าเทอมอ่าปีหน้าก็จะไปนะครับ ประมาณนี้ มันก็จะมาเพิ่มมาเติมในสิ่งที่มันขาดขาดเหลือๆต่างๆนานาด้วย ก็มาเพิ่มกันไปนะ ได้ ไปไปฟุตบอลมาคนละลูกไปเอาบอลมาอีกลูกไป ไปเอาบอลมาอีกไปคนละลูกแล้ว <coughs> โจเซฟเล่นประตูหรือยังนี่ฮะโอเคครับ ก็ส่วนประตูเดี๋ยวมาซ้อมกันใหม่ ผมต้องซ้อมประตูแล้วผมลงไลน์นะฮะ ส่วนกลุ่มนี้ก็ <coughs> ฟัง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 คุยเปล่าคุย พี่เอกนิษฐ์สวัสดีครับนะครับครับ ไม่เป็นไรพี่ดูเนี่ยครับ มันก็จะ มันก็จะแยกเป็นสองกลุ่มเนี่ยอาจารย์พนมไพรก็สอนคนเดียว สองกลุ่ม กลุ่มนี้เป็นแล้ว ดูนี่ดูนี่ลูกดูนี่สองกลุ่มกลุ่มนี้กับกลุ่มนี้นะครับลิเบียล่มฮับบอลก่อนลูกไปเป็นไปสองไปสองกลุ่มนะเอาบอลคนละลูกอะไรไปเอามากิ้งแล้วกิ้งแล้วรับกิ้งแล้วรับก็ได้กิ้งรับกิ้งรับกิ้งนู้นนางลงดูกิ้งนู้นน่ะกิ้งเออกิ้งออกค้างโอเคตั้งท่าไปเอามาอีกลูกไปสามคนอะไรเซฟยังไงไปก่อนนะพี่ขอบคุณทุกคนมากเดี๋ยวดูเด็กก่อนต้องซ้อมแล้วดีแท็กเขาชิ่งเหรอเอ้ากับทีมอันนั้นน่ะทีมนี่ก็อีอีอีเจียอีเจอ
แม่นแพ้จุดโทษถ้าบุกหลาย
โหยิ่งยิ่งไม่ได้
บ่ได้
อืมอืมอืม
เสียดายว่ะ
โอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณ